สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านโป่งวัว ดิฉันชื่อเด็กหญิงสวรักษ์สัสเวก อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ โรงเรียนบ้านโป่งวัวก่อตั้งเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2529 มีเนื้อที่ 20 ไร่ 2 งาน 50 ตารางวา ซึ่งได้รับบริจาคมาจากนายเทียมและนางปานีนวบุตรค่ะ สีประจำโรงเรียนคือ สีชมพูขาวค่ะ โรงเรียนบ้านโป่งวัวมีการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนเต็มตามศักยภาพอย่างรอบด้าน และยังส่งเสริมทักษะอาชีพ ตามหลักปรัชญาของโรงเรียนด้วยค่ะ สร้างสรรค์คุณธรรม สร้างผู้นำทางปัญญา สร้างศรัทธากับชุมชนค่ะ คำขวัญโรงเรียนบ้านโป่งวัว รู้เวลา รู้หน้าที่ มีระเบียบเพียบพร้อมคุณธรรมนำสังคม วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านโป่งวัว พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง สามารถปรับตัวให้อยู่ในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีความสุข รักความเป็นไทย อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ ปัจจุบันนายรัชพล วริศเมธากุล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งวัวค่ะ มีครูและบุคลากร 9 คนดังนี้ค่ะ คุณครูปราณีชาวสวน คุณครูราตรีวิริศ คุณครูขติยาคงคางาม คุณครูธารทิพย์พ่วงจีน คุณครูพิชาพรปทุมวงศ์ คุณครูพัทธิราอินทรักษา คุณครูมนัญชัยชาวแกง คุณครูณัตยาแสงสุข และนายสุภกิจทองมีช่างไม้สี่ค่ะ โรงเรียนบ้านโป่งวัวเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 1 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งมีจำนวนเด็กนักเรียนทั้งหมด 103 คนค่ะ โรงเรียนบ้านโป่งวัวรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ